ตูมตามเผยฤกษ์แต่งแฟนสาวอาหลี เตรียมสร้างเรือนหอแล้ว เรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวคบหากันไป ก็สร้างความเซอร์ไพรส์หนักมากเลยทีเดียว หลังจากพระเอกหนุ่มหล่อชื่อดัง ตูมตามยุทธนา เปิดตัวคบหากับนักแสดงสาวหน้าใหม่ อัจฉริยา และตั้งแต่ที่เปิดตัวฝ่ายชายคลั่งรักหนักมาก มักจะมีภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด จนทำเอาคนโสดอิจฉากันไม่น้อยเลย ต่อมาตูมตามก็สร้างความเซอร์ไพรส์อีกครั้ง เมื่อช่วงวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาว อาหลีแต่งงานเรียบร้อยแล้ว หลังคบหาดูใจกันมาได้สักพัก ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ และแฟนคลับแห่ร่วมยินดีเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ล่าสุดวันที่ สิบห้า สิงหาคม ตูมตามอัปเดตความคืบหน้างานแต่งว่า ตอนนี้คืบหน้าบ้างแล้วที่ผ่านมา ทั้งสองครอบครัวมีโอกาสเจอกันครั้งแรก พูดคุยถึงเรื่องนี้และอีกหลายเรื่อง ส่วนฤกษ์แต่งมีไปปรึกษากับพระอาจารย์ที่นับถือแล้ว ตอนแรกท่านให้ช่วงสิ้นปี หกสิบห้า แต่มันกระชั้นชิดเลยไปขอฤกษ์ใหม่ ซึ่งท่านให้มาช่วงปี หกเจ็ด จะต้นปีหรือปลายปีก็ได้ แล้วแต่เราที่สะดวก เพราะเอาจริงๆเราก็แค่ดูเรื่องปี ส่วนวันไหนมันขึ้นอยู่กับเรามากกว่า ไม่ได้ดูว่าจะดียังไง เพราะเชื่อว่าเรื่องชีวิตคู่อยู่ที่คนสองคนมากกว่า ถามว่าจะจัดงานแบบไหน หนุ่มตูมตามเล่าว่า สำหรับตัวผมและน้อง เน้นแบบเรียบง่ายไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะ เราให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่า อย่างบ้านเราคงเป็นพิธีทางอีสาน ส่วนน้องคงเป็นพิธีตามพื้นบ้านของเขา แต่ยังไงไม่จัดใหญ่โตแน่นอน เพราะไม่อยากเอาเงินไปละลาย เดี๋ยวนี้เงินหายาก จัดเล็กๆแต่อบอุ่นดี ส่วนเรื่องของปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ค่อยว่ากันอีกครั้ง ตอนนี้ทุกอย่างก็แฮปปี้ดีโอเคแล้ว พอถามถึงเรือนหอ หนุ่มตูมตามเผยว่ามีดูๆเอาไว้ เพราะเรามีกันอยู่ประมาณสามไร่ ที่นครนายก ตอนนี้อยู่ขั้นตอนของการออกแบบ แต่โครงสร้างเล็กๆ เหมือนบ้านพักตากอากาศไม่ได้ใหญ่โตอะไร แค่อยู่เล็กๆแล้วมีความสุขดีกว่า เพราะว่าถ้าสร้างใหญ่โตก็ขี้เกียจทำความสะอาด ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคู่นี้กันด้วยนะคะ